ครับ สวัสดีครับ <coughs> ขอมาแนะนำซอฟต์แวร์รับคำสั่งซื้ออาหารออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ถูกตัดค่า GP มากมายสำหรับร้านอาหารหรือร้านอาหารตามสั่งเล็กๆนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะรับออเดอร์ลูกค้านะครับ เหมาะกับร้านตามออฟฟิศหรือว่าที่มีสังคมชุมชนต่างๆนะครับ ที่เขาสามารถที่จะรับสั่งอาหารได้นะครับ ผ่านออนไลน์หมดนะครับ พร้อมกับระบบการรับเงินนะฮะด้วย QR code นะครับ แล้วก็ระบบนี้จะไปพิมพ์เมนูรายการอาหาร หรือไปแสดงผลที่เจ้าของร้านนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมาดูนะครับเรายินดีที่จะให้ข้อมูลและให้ข้อแนะนำครับ เพื่อแก้ปัญหาต้นทุนของสินค้านะครับ ซึ่งนำมาซึ่งประโยชน์ของผู้บริโภคนะครับ ขอบคุณครับ